ข้อยคิดว่านางก็สิคิดได้อยู่ติ นางก็บ่น่าสิเอาลูกไปดอกมั้ง เห็นหลายๆ เพจหลายๆ อันนี้เพิ่นออกมาว่านางสิเอาลูกไปกดดันพ่อเขาอยู่ศาลเนาะ เพราะว่าก็บ่รู้เด้ สำหรับความคิดข้อย ที่มันเกิดสาเหตุการฟ้องร้องกันขึ้นมา ก็เธอเป็นคนฟ้อง เธออยากได้คืนแม่นบ่ เออ เธอเป็นคนอยากได้คืน เพราะว่ามันเป็นชื่อเขา ทีแรกเขาก็บ่ขาย เออ แต่เธอก็มีนู่นนั่นนี่ หนึ่ง สอง สาม เงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม เขาก็เลยตัดรำคาญ เขาก็เลยสิขาย พอเขาสิขาย เธอก็เลยไปฟ้อง ไปฟ้องแล้วบ่ทันรู้ว่าผลสิแพ้หรือสิชนะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้ามีความคิดว่าสิเอาลูกไปกดดันเขานี่ก็อาจสิกดดันศาลบ่ได้ แต่สิไปกดดันให้พ่อเขารู้สึกแย่นี่ ข้อยว่าระวัง ระวังหยัง ระวังกระแสสิตีกลับ แล้วก็จิตใจของเด็ก ถ้าสิมองว่า เอ้ย เลยาที่พ่อเขาฟ้องยังบ่ได้นี่ มันแล้วแต่ แต่เรื่องนี้เธอเป็นคนเฮ็ดให้มันเกิดเนาะ ก็หวังว่าจะไม่นำไปนะคะ ไม่นำไป นำไปสิมีผลหยังบ่ก็ เออ แต่ว่าถ้าเว้าว่าฮักลูกนั่นน่ะ ถ้าเว้าว่ารักลูกนะคะ ก็ไม่รู้สิ เรื่องของเขาเนาะ เราก็เป็นสายนางเผือกเนาะ แต่ถ้าเป็นข้อยน่ะ กระแสตีกลับ เพราะว่าคนรู้ว่าหยังเป็นหยัง แม่นบ่ เออ แทนที่เขาสิสงสารเด้บัดนี้ เออ